หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาอัปเดตโปรเจกต์ใหญ่นะคะ อีกหนึ่งโปรเจกต์ซึ่งก็ทำการคัดเลือกนักแสดงกันอยู่นะคะ จากที่ในตอนแรกเลยนะคะ สาม พระเอกแคนดิเดตที่จะมารับบทเป็นเจียเป่าอี้นะคะ ในความฝันในหอแดงค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในวรรณกรรมนะคะ ที่เรียกได้ว่าสุดยอดนะคะ ของประเทศจีนค่ะ หนึ่งในสี่นะเพื่อนๆความฝันในหอแดงนะคะ ว่าติดต่อเนาะอยากจะให้มีคุณหวังอี้ป๋อใช่ไหมคะ แล้วก็มีคุณเจิ้งซุนซี แล้วก็มีคุณโหหมิงฮาวนะคะ นั่นคือ สาม พระเอกแรกเลยที่เป็นข่าวขึ้นมาค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีข่าวอีกแล้วนะคะ แอดหวานขอใส่หัวข้อว่าเป็นข่าวลือทางโลกออนไลน์ก่อนละกันค่ะ ว่าจะเป็นคุณถานเจี้ยนซื่อนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าคุณถานเจี้ยนซื่อเป็นเจียเป่าอี้ได้ไหม ได้เลยเพื่อนๆบอกเลยตาแบบหวานฉ่ำขนาดนี้นะคะ บอกแล้วบทนี้ต้องตาหวานฉ่ำ เพราะว่าเขาเขาจะต้องมาสัมผัสนะคะ ความเขาเรียกอะไรล่ะ ความรักความเพลิดเพลินบนโลกมนุษย์ไง เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะต้องเยิ้มๆฉ่ำๆหน่อยนะ <laughs> ก็เหมือนอย่างที่แอดวานเคยเล่าให้เพื่อนฟังว่าในสามแคนดิเดตคนแรกอะนะคะ ที่มีเจิ้งซุนซี มีหวังอี้ป๋อ แล้วก็มีโหหมิงฮาว แอดวานก็บอกเพื่อนๆว่าน่าจะเป็นเจิ้งซุนซีเหมาะที่สุดถ้าเป็นสามท่านนั้น เพราะว่ามีความแบบมีความหน้าหวานตาหวาน แล้วก็เป็นอะไรที่สามารถจะเขาเรียกว่ามีมีหญิงหญิงอ่ะมาชอบเขาหลายคนอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ได้มาแบบใช้ชีวิตแบบเต็มเหนี่ยวบนโลกมนุษย์นะคะ ซึ่งตัวละครซึ่งเพื่อนๆเคยอ่านกันไหมความฝันในหอแดงนะคะ จริงๆแล้วไม่ควรพลาดนะเพื่อนๆเกิดมาทั้งทีนะคะ อะไรที่เขาเรียกว่าเป็นสุดยอดวรรณกรรมของชาติไหนๆก็ตามนะคะ ถ้าเกิดมีแปลเป็นไทยหรือว่าท่านใดอ่านภาษาอังกฤษได้หรือว่าภาษาจีนได้ ก็ควรที่จะแบบหาโอกาสเนาะอ่านสักครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่มีเวลาก็ไปฟังแอดหวานเล่าได้นะสำหรับความฝันในหอแดงแอดหวานเล่าไว้นะคะ ที่ช่องขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะ ยังเล่าไม่จบนะเพื่อนๆเพราะว่าแหมจะต้องมันต้องมีอารมณ์สุนทรีมากๆในการเล่าเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าภาษาเรียกว่ายากมากมันเป็นภาษาวรรณกรรม แต่ว่าถามว่าสนุกไหมสนุกดีค่ะเพื่อนๆมีกลิ่นอายแบบนักปราชญ์สุดๆเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะเรามาต่อที่ข่าวลือกันต่อนะคะ ข่าวลือนี้ก็สดๆร้อนๆเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะแล้วก็เหล่าบรรดาคลังสาวๆนะคะ ของเจียเป่าอี้เนาะที่มีข่าวนะคะเพื่อนๆเอ่อมีคุณซ่งจูเอ๋อมีไปลู่นะคะ มีคุณหลี่อี้ถงค่ะ ก็แน่นอนว่าโอ้ยครบนะคะ สามตัวละคร <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องรอเขา confirm เนาะโอ้เพื่อนๆคิดว่าต้องค่าตัวนักแสดงเท่าไหร่เนี่ยอืมซ่งจูเอ๋อนะคะไปลู่หลี่อี้ถงสามดาราดังเลยนะคะ ซึ่งเป็นนางเอกกันแล้วทุกคนก็จะมารวมกันอยู่ในเรื่องนี้นะคะ โปรเจกต์ซึ่งเป็นเขาอยากจะทำให้อีกหนึ่งในประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือความฝันในหอแดง รุ่น รุ่นที่แบบคนจดจำเนาะที่แบบมีการนำมาทำเป็นละครโทรทัศน์ของจีนในในยุคแรกที่มีการสร้างเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นคุณหยางหยางของพวกเรา ตั้งแต่ที่เขายังเป็นแบบเด็กวัยรุ่นอยู่เลยนะเพื่อนๆแล้วก็ในเรื่องนั้นก็จะมีนะคะ มีคุณหลี่ซินอยู่ด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นวัยน่ารักน่าลุ้นแล้วก็ยังมีผู้หญิงท่านอื่นๆเนาะที่มีความสวยงามเดี๋ยวนี้ก็โตกันหมดแล้วบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงแล้วด้วยซ้ำนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรียกว่ารีเมคค่ะรีเมคใหม่นะคะ ความฝันในหอแดง แล้วตอนนี้ก็เป็นที่สนใจนะคะของประชาชนชาวจีนเป็นอย่างมากเลยนะคะ ด้วยความที่นะคะต้นฉบับมันเป็นสุดยอดวรรณกรรมของจีนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาพยายามที่จะสร้างละครให้มาออกเป็นเวอร์ชั่นที่คลาสสิกนั่นเองค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะมันเป็นความท้าทายมากเลยว่า ว่าจะทำได้สำเร็จไหมนะคะ เพราะว่าตัวของวรรณกรรมไม่สามารถจะไปใช้คำว่ามันจะเชยหรือมันจะอะไรได้เลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวคลาสสิกเพื่อนๆ มันเป็นเรื่องราวของของอะไรดีอะของมนุษย์อะที่แบบเออมันมีเฉพาะมนุษย์เท่านั้นที่จะได้สัมผัสแบบเออโลกียธรรม สัมผัสกับไอ้เรื่องราวของความอะไรอะร่ำรวยใช่ไหมร่ำรวยแล้วก็มีผู้หญิงล้อมรอบมีความสุขเออมีมีเรื่องของโลกียะ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของความอยากลองอะเนาะความรงความรักความอะไรนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือพระเอกของพวกเราก็เข้าใจว่าโอเคทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีจุดสิ้นสุดจุดจบแล้วมันเจ็บจังเลยนะคะถ้าตอนที่มีความรักอยู่มันก็มีความสุขแต่พอมันแบบว่าเกิดปัญหาขึ้นนะคะกับชีวิตอะไรเงี้ยที่ต้องเผชิญมันก็จะเศร้าลงเศร้าลงเศร้าลงแล้วก็สรุปแล้วก็คือสังขารก็ต้องละโลกไปอะไรประมาณนี้แล้วก็พระเอกก็ต้องกลับขึ้นไปนะคะเป็นเจ้าศิลาเหมือนเดิมนะคะก็กลับขึ้นไปบนสวรรค์เพราะว่าเขาเป็นศิลาที่เจ้าแม่หนีวานั้นเหลือเหลือทิ้งไว้ เหลือทิ้งไว้เพียงแค่อันเดียวด้วยนะคะก้อนเดียวตอนแรกเจ้าแม่หาแบบไอ้พวกศิลาวิเศษนี้ไปซ่อมพระตำหนักของท่านน่ะนะคะแต่ว่ามันเหลืออยู่อันหนึ่งนั่นก็คือพระเอกของพวกเราซึ่งต่อมาได้ยินคำพูดของนักบวชนักพจน์นะคะก็เลยมีความเอ๊ะมันดินแดนที่ไหนกันนะที่มันแบบเออทำไมฟังดูแล้วมีความสนุกจังเลยอยากไปบ้างดินแดนนั้นนะคะทางด้านของท่านนักบวชก็เลยสัญญาไว้โอเคเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเดี๋ยวข้าจะมาแบบพาเจ้าไปนะคะที่โลกมนุษย์นั่นแหละค่ะตามข่าวนะคะจากบนโซฮูก็คือเรื่องนี้จะมีเงินทุนนะคะซึ่งนำมาใช้ในการสร้างเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ทีเดียวนะแล้วก็ที่สำคัญเขาเน้นที่ความคลาสสิกนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นผลลัพธ์นะคะเรื่องที่จะตอบแทนเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเนี่ยเขาบอกว่ามาเป็นเรื่องรองนะคะแต่ว่าเรื่องของความคลาสสิกเรื่องของความอยากจะให้มันเป็นตำนานนะคะสำหรับการรีเมคความฝันในหอแดงครั้งนี้ก็ถือได้ว่า ก็ถือได้ว่าเขาก็กล้าอยู่นะ ปกติแล้วที่จีนส่วนใหญ่อะไรก็ต้องเป็นธุรกิจไปหมดใช่ไหมคะนักแสดงนะคะเขาบอกว่าคือมีความคาดหวังไว้สูงมาก เพราะว่าหลังจากที่มีการตกลงเรียบร้อยกันหมดแล้วเนี่ยนักแสดงที่ที่แบบ say yes นะคะที่ได้รับการติดต่อแล้วก็แบบยินดีที่จะแสดงในเรื่องนี้นะคะไม่ไม่เพียงแต่จะต้องแสดงบทบาทให้เหมาะสมเท่านั้นนะคะแต่ว่าทั้งร่างกายแล้วก็การศึกษาฝึกฝนทักษะให้เหมือนกับแบบให้เหมือนกับมีจิตวิญญาณของตัวละครในเนี้ยในเรื่องของความฝันในหอแดงเนี่ยค่ะก็จะมีการบีฟการเปิดกลุ่มมาแบบเร็วอะคือมีการติวผลงานต้นฉบับอย่างแท้จริงก่อนโดยโดยนักวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงของประเทศจีนนะคะคือเขาอยากจะให้แบบนักแสดงได้แสดงให้เห็นให้ผู้ชมได้เห็นถึงความมุ่งมั่นนะคะในเรื่องราวของความคลาสสิกแล้วก็ศิลปะนั่นเองค่ะนี้เรามาพูดถึงคุณถานเจี้ยนซื่อกันบ้างนะคะซึ่งคุณถานเจี้ยนซื่อนั้นนะคะคือตอนนี้เขาก็ติดลมบนไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบโอ้โหมีประชาชนในประเทศจีนก็รักเขาเยอะนะเพื่อนๆสับคือลักษณะภายนอกของเขาก็มีภาพลักษณ์ที่สง่างามแล้วก็เป็นผู้ชายอ่อนโยนด้วยนะคะแล้วก็มาดของคุณชายดุจหยกองค์ชายของเขานะคะอย่างเนี้ยอย่างเจียเป่าอี้เนี่ยคือมันได้เลยนะคะคือถ้าได้ถานเจี้ยนซื่อถ้าเกิดเขาแบบว่างมีคิวให้อะไรเงี้ยก็เรียกได้ว่ามันสุดยอดจริงๆเลยค่ะได้เลยนะคะก็ถานเจี้ยนซื่อมีความทั้งหล่อมีความทั้งมีความตาตาหวานตาเยิ้มมีความเป็นคุณชายชนชั้นสูงอ่ะเพื่อนๆเพราะเจียเป่าอี้เนี่ยได้รับพรสุดๆเลยนะคือมาเกิดนี่ก็คือเกิดในตระกูลที่ มีลูกชายคนเดียวก็คือเจียเป่าอี้เกิดมาเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยในบ้านโอ้โหค่ะดูแลเขาอย่างกับแบบเป็นคือเป็นเป็นเพชรน่ะเออเป็นเพชรเป็นหยกเป็นอะไรอย่างหนึ่งนะคะที่บ้านเลยนะคะแล้วก็ตั้งแต่ท่านย่ามาผู้อาวุโสของบ้านท่านพงท่านพ่อโอ้ตายแล้วนะคะตามใจเขาสุดๆนะคะต้องเป็นคุณชายอ่ะคุณชายสุดๆเลยของบ้านค่ะแล้วก็ที่บ้านก็มีเอ่อเขาเรียกว่าตำแหน่งสืบทอดมาทางสายเลือดเนาะเป็นขุนนางใหญ่โตอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือลักษณะแล้วก็ภาพลักษณ์ภายนอกของถานเจี้ยนซื่อก็ร้อยเต็มสิบไปเลยนะคะล้นไปอีกค่ะแล้วก็มาที่ทักษะการแสดงของเขานะคะไม่มีอะไรที่ถานเจี้ยนซื่อแสดงไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะไม่มีไม่มีคำว่าทำไม่ได้นะคะแอดวานโอ้แต่ละสนับสนุนเต็มที่เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถึงแม้ว่านะคะอายุจะขึ้นสามสิบแล้วแต่ว่าหน้าตายังคงเป็นเจียเป่าอี้ได้นะคะก็เล่นตั้งแต่ในช่วงที่เป็นแบบช่วงอะไรดีช่วงสิบหก สิบแปดอะไรเงี้ยได้มาเรื่อยๆเลยนะคะก็คนจีนในถ้าในตัวของวรรณกรรมก็แต่งงานเร็วไงเพื่อนๆคนจีนนะคะเออไม่ได้ไปทำอะไรเขาก็จะให้ลูกหลานนั้นเขาเรียกว่าอะไรแพร่พันธุ์เอ๊ะใช้คำว่าอะไรอ่ะคือมีลูกมีหลานสืบต่อไปอุ้ยแพร่พันธุ์น่าเกลียด <laughs> เอาละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะภาพลักษณ์เนาะของเจียเป่าอี้ก็จะเริ่มมาตั้งแต่ที่แบบเขาเป็นเด็กวัยรุ่นเลยจนกระทั่งเขาอายุมากขึ้นมากขึ้นนะคะเข้าใจชีวิตเข้าใจวงวัฏจักรของของแบบการใช้ชีวิตแบบบนโลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมีลาภมียศมีรักมี มีโกรธมีโลภมีหลงมีเสื่อมนะคะคือเขาอาจจะได้สัมผัสทุกอย่างเลยนะคะที่เกี่ยวข้องกับในโลกมนุษย์นี้แล้วก็เขาก็จะเป็นผู้ที่ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเป็นผู้ที่ตระหนักรู้นะคะตระหนักรู้ก่อนที่เขาได้จะกลับขึ้นสู่สวรรค์อะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นแล้วพอถึงฉากในช่วงวัยกลางคนที่ตระกูลเจียนะคะถูกยึดทรัพย์หรืออะไรเงี้ยโอ้ยเจอการแสดงของคุณถานเจี้ยนซื่อก็สามารถที่จะทำให้ทุกคนอินแล้วก็เข้าใจความหมายที่แท้จริงของเอ่อความฝันในในหอแดงได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเราก็รอดูแล้วกันว่า <laughs> ไอ้ตัวบทละครเองก็คงคิดว่าน่าจะมีการเอ่อเปลี่ยนแปลงบ้างเพื่อให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นแต่ว่านะคะถ้าเปลี่ยนในเรื่องของแกนหลักของเรื่องมันคงไม่ได้เลยไม่งั้นมันก็คงไม่เรียกว่าคลาสสิกนะเพื่อนๆเพราะว่าทางด้านของเอ่อผู้ที่เป็นผู้กำกับนะคะเขาก็บอกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงคือดัดแปลงบทมาเป็นบทละครเนี่ยโดยจะเคารพนะคะผลงานต้นฉบับควบคู่ไปกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่นะคะซึ่งณจุดนี้พวกเราต้องรอพิสูจน์กันนั่นเองค่ะก็สรุปว่านะคะถ้าเป็นถานเจี้ยนซื่อจริงๆน้องแอดวานก็จะกรี๊ดเลยนะคะถ้ามารับบทเจียเป่าอี้คือแอดวานก็เชียร์เขาอยู่นะคะคือเหมาะมากเป็นอีกคนหนึ่งที่เดินออกมาจากนวนิยายต้นฉบับนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่าข่าวอัปเดตต่อไปนั้นจะมาเคาะที่ใครแล้วก็เหล่าบรรดาหญิงสาวนะคะของเจียเป่าอี้โอ้ยแต่น่าจะเป็นซ่งจูเอ๋อเป็นป่ายลู่แล้วก็เป็นเอ่อเป็นคุณหลี่อี้ถงจริงหรือไม่นะคะก็ต้องรอนะคะต้องรอให้เคาะก่อนค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเพื่อนๆคิดอย่างไรกันบ้างเอ่ยนะคะกับบทของตัวละครต่างๆนะคะโดยเฉพาะเจียเป่าอี้แล้วก็ผู้หญิงของเจียเป่าอี้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ